สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าอ้อยอุมามาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาตอบคำถาม เดี๋ยวใส่แว่นก่อน ตอบคำถามมีแฟนเพจเขียนมา เอ้ย เขียนมาในคอมเมนต์นะคะว่า ก่อนมาเมืองนอก รู้จักฝรั่งดีแค่ไหน คือว่าคำถามนี้มันมันกว้างนะ กว้างเพราะอะไร คำว่าฝรั่ง คนไทยเราก็คงจะคิดถึงสัญชาติแถบยุโรป อเมริกันไม่รู้กี่ประเทศ ยุโรปไม่รู้กี่ประเทศ อันนี้นะนะคะ ต้องย้อนถามไปว่า คนที่ถามป้าอ้อยอุมาตรงนี้ คือหมายถึงฝรั่งชาติสวีเดนที่ป้าอ้อยอุมามาอยู่เมืองสวีเดนนี้ หรือว่าต้องการทราบฝรั่งคนประเทศอื่นด้วยนะคะ คือแต่ป้าอ้อยอุมาก็ก็คงรู้อยู่ประเทศเดียวนี่แหละค่ะ คือประเทศสวีเดน เพราะว่าป้าอ้อยอุมามาสวีเดน ก่อนมาเมืองนอก ก็คือก่อนมาสวีเดน ถ้าสำหรับป้าอ้อยก็จะบอกว่าก่อนมาสวีเดน รู้จักผู้ชายสวีเดนดีแค่ไหน อืม ขอตอบว่า ไม่รู้จักเลย ก็เหมือนมาเสี่ยงดวง เหมือนมาเสี่ยงดวง เหมือนมาตายเอาดาบหน้า เพราะขณะนั้นเวลานั้น ก็คงไม่ใช่แต่ป้าอ้อยอุมานะ คงทุกคนน่ะอยากมีสามีฝรั่งคิดเอาเองว่าเขาอะรวย เขาน่ะมีตังค์ เขาอะมีเป็นประเทศที่พัฒนามากกว่าเรา ประเทศเขาคงแบบสวยงามศิวิไลอะไรอย่างเงี้ย แต่ขอบอกตรงนี้ว่ากลับกันเลยค่ะ สิ่งที่เราคิดไว้ฝันไว้อะมันไม่ใช่ พอลงสนามบินออลันดา ออลันดาคือชื่อสนามบินของประเทศสวีเดนนะคะ อยู่ที่นอกเมืองสต็อกโฮล์ม ไม่ใช่อยู่ในตัวเมืองนะคะ นอกเมืองค่ะ อืม แต่เขาก็เรียกว่าอยู่มาสต็อกโฮล์มละค่ะ ก็ต้องนั่งรถไฟเข้าไปในสต็อกโฮล์มหรือมันไม่ก็นั่งรถเมล์นะคะ แต่ป้าอ้อยอุมาอยู่อีกเมืองนึง ก็ต้องนั่งรถออกมา แฟนไปรับอะไรอย่างเงี้ย อืม คือณขณะนั้นป้าอ้อยอุมาน่ะ ไม่ได้รู้จักเขาหรอก อยากมี อยากมีแฟนฝรั่ง และพอดีรุ่นพี่อยู่หมู่บ้านเดียวกันเขามี เราก็บอกเขาให้ติดต่อให้ พอดีแฟนป้าอ้อยว่างพอดี เพราะว่าเขาเลิกกับเมีย แล้วเขาเป็นเพื่อนกับสามีเพื่อน คือสามีพี่สาวคนนั้นที่ติดต่อให้เราที่คนบ้านเดียวกันกับเรานะคะ อ่า ก็คือไม่รู้จักเลยค่ะ แต่ถ้าถามว่า คนที่ถามมานี่ถ้าคุณจะคิดว่า ไม่รู้จัก ฝรั่งแล้วไปทำไม ไปให้ตัวเองลำบากทำไมก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันล่ะค่ะว่าไปไหนมันจะลำบากยังไงเพราะมนุษย์บุตุชนคนธรรมดาเดินดินเนี่ย มันก็คือกันหมดแหละค่ะประเทศไหนก็คือกันค่ะ มันมีดีมีเลวมีดีไม่ดีมีปานกลางมีรวยมีจนมีสารพัด มันก็มีเหมือนกันค่ะอย่าไปคิดว่าฝรั่งเลิศเลอหรือฝรั่งต้องดีหรือฝรั่งต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่หรือว่าจะคิดเปรียบเทียบว่าคนไทยดีกว่าหรือเอเชียดีกว่าอะไรมันก็ไม่ใช่ค่ะ คำว่าคน ไม่ต่างกันค่ะก็คือคนนั่นแหละค่ะ อืมก็คือมันมีหลายแบบเพียงแต่ว่าที่มันผิดเพี้ยนกันนิดหน่อยคือขนบธรรมเนียมประเพณี อย่างเช่นประเพณีของสวีเดนเนี่ยคือว่า เวลาเขา มีเมียหรือว่ามีแฟนหรือว่ายังไงมาอยู่ร่วมกันเนี่ยเขาก็คือ ที่นี่มันจะมีคำแยกย่อยออกไปนะนะคะอย่างเช่นจดทะเบียนก็คือเมีย ภาษาสวีเดนเรียกว่าฟรู นะคะ ถ้า ถ้าไม่จดทะเบียน ภาษา ภาษาสวีเดน ก็คือ sambo sambo ก็คืออยู่ด้วยกันนะคะก็คือเป็นเมียที่ไม่จดทะเบียนค่ะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงคือ särbo särbo เนี่ยก็คือว่า เหมือนแชร์ชีวิตร่วมกันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะแต่อันนี้เขาก็นับหน้าถือตาเป็นเมียคนหนึ่งเหมือนกันก็คือเป็นแฟนเขาเหมือนประมาณเป็นแฟน แต่ว่าที่นี่ไม่เหมือนเมืองไทยว่าอาจจะ ไม่เหนียวแน่นหรือไม่อะไรถ้าเขาตกลงว่าเป็นแฟนเป็นแชร์บูกันอย่างนี้เขาก็จะซื่อสัตย์ต่อกันนะคะคนข้อดีของผู้ชายสวีเดนนะคะแต่ว่าถามว่าคนเจ้าชู้มีไหมมีค่ะ มี แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยกว่าชายไทยค่ะเพราะว่า กฎหมายตีหัวไว้ จะเอาหัวโผล่ขึ้นมาก็ได้ไม่ได้มันตีไว้เพราะว่ากฎหมายเขาแรงกฎหมายเขาหนัก ถ้าคุณ สมมุติว่าเขาฟ้องมาก็คือโอ้ยเหลือแต่ตัวล่อนจ้อนละค่ะ อ่าและอีกอย่างหนึ่งผู้ชายสวีเดนจะไม่เอามาปัญหามาใส่ตัวนี่เป็น นิสัย เขาเรียกว่า ไม่เชิงว่า คือเหมือนกับเขาเสี่ยมสอนกันมาอย่างนั้นนะคะเหมือน อ่าภาษาอีสานภาษาเหนือก็จะเรียกว่าเปิงบ้านเปิงเมือง เออเปิงบ้านเปิงเมืองเมืองเพิ่นหรือ อ่าโอ้ยจะว่าอะไรละดีล่ะภาษาภาคกลาง เขาเรียกว่าอะไร ป้าอ้อยคิดไม่ออกว่าควรจะพูดคำว่ายังไงภาษาภาคกลางนะคะ ถ้าใครคิดออกก็บอกมาหน่อย มันก็ประมาณว่าก็คือว่าเหมือนกับว่าหล่อหลอมเขาหล่อหลอมกันมาค่ะ ว่า เออ เนี่ยเรา เขาจะต้องเอาตัวเขารอดไว้ก่อน เขาจะต้องทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุด แต่ว่า อ่าเขาไม่มีคำว่าเผื่อแผ่คนนั้นคนนี้ หรือ ถ้าอย่างสมมุติว่ารู้จักฝรั่งดีไหม ทำไมเขาไม่ให้ตังค์ใช้ ทำไมเขา คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นเปิงบ้าง เปิงบ้าน เปิงเมือง เป็น สิ่งที่เขาโดนหล่อหลอมมาว่าผัวเมียก็คือ คือการใช้ชีวิตร่วมกัน กระเป๋าเงิน คนละใบ ตัวใคร ถ้าถามว่าตัวใครตัวมันเลยก็ไม่ใช่ มีอะไรเขาก็คุยกันอยู่ ถ้ามีอะไรช่วยได้ก็ช่วย อ่า ถ้า ถ้าเจอผู้ชายที่ดีนะคะ ถ้า ถ้าผู้ชายที่เห็นแก่ตัวมากๆ เขาก็ ของเธอก็มีนี่ เธอก็ใช้ของเธอไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ มันก็จะประมาณนั้นค่ะ ก็ ก็นั่นแหละ ก็คือรู้จักไม่ดีหรอกค่ะ แต่ถ้าถามว่ารู้จักไม่ดีแล้วทำไมไป โง่หรือเปล่า ไม่คิดว่าตัวเองโง่ค่ะ คิดว่าตัวเองฉลาดค่ะ <laughs> เพราะว่าเขาจ่ายค่าเครื่องบินให้ เขาจ่ายให้ทุกอย่าง แล้วก็ เขาช่วยใช้หนี้บัตรเครดิตที่เมืองไทย เจ็ดหมื่น บาท นะคะ ก็แล้วก็ยังมีซื้อนู่นซื้อนี่ก็คือเขาเหมือน อยากได้เรามาค่ะ อยาก อยากมีเมียไทย เพราะว่าได้ยินข่าว จาก ไม่ใช่ ไม่ ไม่เชิงว่าได้ยินข่าว เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ได้รู้ได้เห็นจากรอบตัวที่เพื่อนๆเขาที่มีเมียไทยว่าเออเมียดูแลสามีดีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ อย่างบ้านเราก็จะมีอ่าอะไรล่ะ เรือนสามน้ำสี่ ภาษาบ้านเรานะคะ เรือนสามน้ำสี่ อ่าเรือนสาม โอ้ยจำไม่ได้อีกแล้วล่ะ เรือนสามมีอะไรบ้าง แต่รู้จำได้แต่ว่าเป็นกุลสตรีที่ดีต้องเรือนสามน้ำสี่ ก็คือ อ่า ในความรู้สึกของป้าอ้อยก็คือเป็นศรีภรรยาเป็นแม่บ้านแม่เรือน ไม่เที่ยวเตะเฮฮาไม่กินเหล้าดูดบุหรี่ ทำตัวเละเทะก็คือ อ่า ทำงานบ้านงานเรือนดูแลสามีเวลาสามีกลับมาก็รู้จักส่งน้ำส่งท่าก็รู้จักพูดจาดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รู้จัก มีลูกล่อลูกชนบ้างในความรู้สึกของป้าอุมานะคะอืม ก็คือไม่ใช่ว่าอยู่ใต้ บาทาเขาตลอดไป แต่เราก็คือว่า อะไรที่สมควรที่เราจะขัดแย้งด้วยเหตุผลเราก็ขัดแย้งแต่อะไรที่เราควรจะอ่อนให้เขาเราก็ควรจะอ่อน อะไรเวลาเขาโมโหจัดบางทีเราก็ต้องหลบเลี่ยงไปก่อน แล้วค่อยมาคุยด้วยเหตุผลทีหลังนะคะอืมก็ประมาณนั้นแล้วก็ บ้านเรือนก็อย่าให้ขาดตกบกพร่องในความรู้สึกป้าอ้อยก็คือสะอาดสะอ้านเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเรา ไม่เชิงว่าต้องทำเพื่อเขาหรืออะไรแต่ในความรู้สึกป้าอ้อยก็คือ มันก็ต้องสะอาดอะไม่สะอาดหงุดหงิดนะมันรู้สึกไม่ดีมันสกปรกฝุ่นฝุ่นเข้าจมูกหายใจไม่ออกอืม มันก็ต้องสะอาดแต่ไม่ถึงกับว่าเอี่ยมมากแต่วันไหนถ้าขยันมากก็ก็เอี่ยมมากค่ะอืมค่ะเอี่ยมจากกับโรงแรมก็มีอืมค่ะก็ก็ประมาณนั้นนะคะว่าเออรู้จักดีแค่ไหนฝรั่งเออก็รู้จักประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าถามว่า มัน อะไรล่ะจะเอาเปรียบเทียบฝรั่งกับคนไทย มันก็เปรียบเทียบกัน ถ้าจะเปรียบเทียบไปก็คือต้องเปรียบเทียบกับประเพณีวัฒนธรรมมากกว่าค่ะ วัฒนวัฒนธรรมและและจิตใจที่ โดนหล่อหลอมมาอย่างประเทศไทยเราอ่ะมันมาตั้งแต่บรรพบุรุษว่าผู้ชายมีเมียเยอะอย่างเงี้ยเจ้าชู้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังสืบทอดกันมาทั้งที่ว่าสมัยนั้นมันโดน อ่าหมดไปแล้วว่าต้องมีเมียเดียวจดทะเบียนสมรสคนเดียวแต่มันก็ยังติดนิสัยมาเพราะว่ามันโดน อ่าโอ้ขอโทษค่ะพูดไม่พออีกแล้วเพราะว่า พวกเขาโดนหล่อหลอมมาอย่างนั้นอืม ก็คือมันเป็นอะไรที่ผิด อืม เพราะเออมันมัน คือเขาไม่ได้นึกถึงจิตใจของผู้หญิงเหมือนกดขี่ผู้หญิงเหมือนสมัยก่อนมันมันไม่ใช่แล้วสมัยเนี้ย ก็นั่นแหละค่ะอ่า แต่ถ้าถามว่าผู้ชายสวีเดนเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนั้นไหมไม่เขาไม่เป็นค่ะ แต่เขาจะเป็นคนค่อนข้างจะตัวใครตัวมันนะคะ อืมแต่ว่าความรักของเขาเขาก็ถือว่าความรักก็คือเขาให้ในสิ่งที่ ที่ที่สมควรให้ให้ได้อย่างเช่นวันเกิดวัน นู่นวันนี่วันคริสต์มาสวันสำคัญนู่นนู่นนี่นี่เอออันนี้เขาให้ของขวัญวันวาเลนไทน์วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาให้ค่ะแต่ว่า ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลอีกแหละมันก็ ก็คือนั่นแหละคนคำว่าคนมันก็ยากแท้หยั่งถึงจิตใจมนุษย์ยากแท้หยั่งถึงนะคะ ค่ะจิตใจตัวเองบางทียังโลเลเลย ใช่ไหมล่ะเราก็ คิดเสียว่า ป้าอ้อยก็คิดเสียว่า อืมเรามาเจอประสบการณ์ใหม่หนังสือเล่มใหม่ตอนนี้จิตใจป้าอ้อยก็ดีขึ้นแล้ว ไม่ ไม่ไม่ร้องไห้แล้วก็ร้องอยู่ถ้า <laughs> มันมีเรื่องกระทบกระเทือนใจแต่ว่าไม่ไม่ร้องเยอะไม่พร่ำเพรื่อเหมือนที่สมัยก่อนแล้วตอนนี้ก็ดีขึ้น อ่าที่ป้าอ้อยหายเงียบไปก็เพราะว่า มีช่วงหนึ่งไม่สบายมากเลยแบบโหไอ เป็นเกือบสิบวัน อืมแล้วก็มาทำงานที่อีกเมืองหนึ่งนะคะไม่ได้อยู่ที่บ้านแฟนใหม่ ก็มาทำแต่ว่าก็กลับไปหาเขาอาทิตย์เว้นอาทิตย์เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย อ่าส่วนเรื่องแฟนใหม่ป้าอ้อยเนี่ยจะเป็นยังไงภายภาคหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีค่ะ อ่ะ ตอบคำถามแต่ก็ ยาวค่ะ ค่ะก็เอาไว้งั้นก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะถ้า ใครมีคำถามอะไรมาอีกก็ เขียนคอมเมนต์ ใต้คลิปวิดีโอได้นะคะ ป้าอ้อยยินดีตอบทุกอย่างค่ะไม่ปกปิดไม่ปิดบังค่ะเพื่อ ตามสโลแกนของป้าอ้อยที่หน้าเพจ ที่หน้า อ่า channel หน้าช่องนะคะก็คือ แชร์ประสบการณ์ชีวิตเมียฝรั่ง เรื่องเล่าชีวิตเมียฝรั่ง อยากให้คนรุ่นหลังหรืออยากให้คนที่คิดจะมีแฟนฝรั่งอ่ะ ไม่ใช่ไม่บอกไม่ใช่ จะบอกว่าอย่ามา มันก็ มันก็อาจจะผิด ก็ให้รู้ ไว้เพื่อเป็นประสบการณ์เพื่อเป็นแนวทางแล้วกันค่ะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเออ มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะมันเราอย่าฝันเฟื่องมากแล้วเราจะตกสวรรค์นะคะ ก็คือชีวิต อยู่ที่ไหนก็ชีวิตปกติธรรมดาค่ะ ทุกที่ทุก ทุกประเทศก็มีดีมีเลวมี คนวิปริตวิปลาสมีหมด ก็มีเหมือนกันคำว่าคนก็คือคนก็คนเหมือนกัน อืม นะคะถ้าจะศึกษา ว่าควรจะทำอะไรยังไงก็ขนบธรรมเนียมประเพณีเขาค่ะ เข้าไปศึกษาตรงนั้นและวิถีชีวิตที่เขาใช้ ว่าเขาใช้ชีวิตยังไงอะไรนั่นแหละ ค่ะแล้วก็คุยก่อน คุยให้ชัดเจนว่าชีวิต ของเขาเป็นยังไงชีวิตของเราเป็นยังไงรับกันได้ไหม แล้วจะดีค่ะเอาให้ชัดเจนก่อนเลยไม่ต้องกลัวว่าโอ๊ยคุยนี่แล้วเขาจะไม่เอาเรามามา อ่าเราต้องมาก่อนมานั่งอดทนก่อน อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดเนาะแต่ว่า มันก็อย่างว่าล่ะคนอยากมาก็เหมือนป้าอ้อยสมัยก่อนอยากมามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าถ้าเราคุยกันก่อนมันก็ดีอีกอย่าง มันดีเพราะว่า เกิดว่าเขาทำแบบได้อย่างที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าในความรู้สึกของป้าอ้อยว่าถ้าคุยแบบว่าจะเอาเงินเขาเยอะๆอันนี้ก็คงจะลำบากนิดนึง เขาอาจจะมองเราไม่ดีเพราะว่า ประเทศเขาก็คือประเพณีเขาก็คือไม่ไม่ไม่ได้เอาเงินมาให้ผู้หญิงใช้ก็ต่างคนต่างใช้ ที่เขาช่วยคนไทยก็เพราะว่าเขารู้ว่าเขาคิดว่า คนที่อยู่เมืองไทยเราประเทศเราเป็นประเทศที่ยากจนกว่าเขาเขาเลยช่วย แล้วก็เห็นสภาพบ้านพ่อแม่พี่น้องบางคนเขาก็ยากจนเขาก็เลยช่วยอะค่ะ แต่ถ้าเรียกร้องมากๆ มันก็อาจจะเป็นปัญหาทำให้ระหว่างเรากับแฟนเราทะเลาะกันนะคะค่ะ เอาไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจด้วยนะคะว่า เรื่องเงินน่ะ ก็คือผู้หญิงไทยเราก็เพลาๆนิดนึง อะไรที่สมควร ก็คือเขาก็ต้องการความรัก เราก็ต้องการความรักนั่นน่ะ มันจะอยู่กันได้ยืด ถ้าเอาเรื่องเงินมาว่ามันอยู่กันไม่ยืดหรอกค่ะ แต่ว่าเงินมันสำคัญไหม มันก็ประเด็นรองลงมา ก็ลองจากความรัก ถ้าเราได้ความรักที่ดีแล้วเงินทองเราช่วยกันหาได้ค่ะ ค่ะ เอาให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจในข้อคิดตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ โอกาสหน้า คลิปวิดีโอหน้า มาเจอกับป้าอ้อยอุมาใหม่นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ให้ป้าอ้อยอุมากดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ